เหตุการณ์นี้นี่คือตามจับได้ทันควันเลยนะฮะคือมีผู้ชายคนหนึ่งระแวงว่าเมียจะปันใจให้กับชายอื่น
ครับ
ติด GPS ที่รถเลยฮะ
โอ้โห
จนกระทั่งไปจับได้ว่าอ้าวเมียรักไปเปิดห้องพักอยู่กับผู้ชายคนอื่น
เออ
พยายามจะไปเคลียร์แต่ทะเลาะกันสุดท้ายสิ่งที่เขาทำก็คือเอามีดจ้วงแทงไม่ยั้งจนเมียตายนะฮะ นางสาวบีมอายุ 20 ปีครับถูกมีดแทงตามร่างกายหลายแห่งทั้งลำตัวหน้าอกด้านหลังรวมแล้ว 9 แผลเจ้าหน้าที่พยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเธอตายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น 16 กรกฎาคมครับบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนที่จังหวัดจันทบุรีคนก่อเหตุ หาใช่คนอื่นคนไกลครับผัวของผู้ตายคือนายธวัชชัยหรือว่านายเอ็มอายุ 42 ครับ ตำรวจสภ.โป่งน้ำร้อนเนี่ยตามไปจับกุมตัวเอาไว้ได้คือก่อเหตุในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนหลังจากนั้นครับหนีข้ามอำเภอไปที่อำเภอสอยดาวแต่ไม่รอดครับ นายเอ็มคนก่อเหตุให้การบอกว่าเมื่อวานเนี้ย15 กรกฎาคมเนี่ยเขาจับได้ว่าเมียเนี่ยแอบไปเปิดห้องพักอยู่กับผู้ชายคนอื่นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง เขาติด GPS เอาไว้ที่รถ แล้วก็ตามไปเจอว่าเมียเนี่ยแอบไปเปิดห้องพักกับผู้ชายคนอื่นที่โรงแรม จับได้แบบคาหนังคาเขาแบบนี้ก็เลยทะเลาะกันไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะแต่เอาจริงๆไอ้รอบนั้นที่ทะเลาะกันเนี่ยยังไม่ได้ทำร้ายร่างกายรุนแรงใดๆทะเลาะกันมีปากเสียงกันแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ทำไม
ผู้ชายก็กลับบ้านของเขา
อืม
ส่วนตัวของผู้หญิงแม่ก็มารับกลับไป
ตั้งแต่
นี่คือคลิปเหตุการณ์ตอนที่ทะเลาะกันยังไม่ถึงขั้นลงมือแทงฮะ
มันจะมามัน เบียมรับเป็นไงกับชู้เนี่ย ฮะ ทำไมเราอ่ะเราเลือกเป็นชู้กับเมียเขาได้ไง มึงไม่รู้ไหมว่าเขามีเมียแล้ว มึงมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหน
มาทำงาน
มาทำงาน
มึงมาอยู่กี่วันจะรู้ได้ยังไง
เอาแล้วจะมามีชู้ได้ไง ไม่ต้องความผิดกูไม่เคยนอกใจมึง
ทะเลาะกันเสียงดังเลยครับ
ครับ
นี่คือเหตุการณ์วันก่อนนะฮะ
รับเป็นไง
อืม
หลังจากนั้นพอถัดมาอีกวันหนึ่ง 16 กรกฎาคมตอนเช้านายเอ็มเนี่ย
ทำไม เราเลือกเป็นชู้กับเมียเขาได้ไง
บึ่งไปที่บ้านเมียเลย
มึงไม่รู้ไหมว่าเขามี
อยู่ในพื้นที่โป่งน้ำร้อนต้องการไปเคลียร์และคุยปัญหาที่เกิดขึ้นแต่รอบนี้ทะเลาะกัน
ครับ
นายเอ็มก็เลยใช้มีดจ้วงแทงเมียไปหลายครั้ง จนกระทั่งเขามารู้ว่าเมียเขาตายเขาบอกเขาสำนึกผิดนะฮะ ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ร่างของผู้ตายครับครอบครัวนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดวังกระทิงอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวะที่กำลังจะเตรียมพิธีรดน้ำศพครับพี่ก๊อฟคุณผู้ชม
ครับ
มีเหตุการณ์ที่ครอบครัวเองก็ตกใจสัปเหร่อบอกว่าไม่สามารถจะแบมือของผู้ตายเอาไว้ได้เพราะเขากำมือแน่นสนิทมาก
โอ้
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะจนครอบครัวและญาติต้องมากระซิบบอก แบมือเถอะจะทำพิธีรดน้ำ
เออ
หลังจากนั้นลองไปคลายกำมือคราวนี้คลายกำมือได้ครับ แล้วก็ทำพิธีรดน้ำศพสำเร็จเสร็จสิ้น แม่ผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งเคยลงไม้ลงมือกันบ้างแต่รอบนี้รุนแรงที่สุดแม่ก็เคยบอกลูกแม่แล้วว่าอยากกลับไปคบกันอีกเลย ตอนนี้ถามว่าแม่โกรธไหมแม่ไม่โกรธแล้ว
ครับ
แม่ให้อภัยคนก่อเหตุด้วยแม่ถือว่าแม่เลี้ยงลูกมาไม่ดีเองลูกแม่ผิด แม่ก็ตัดพ้อออกมาในมุมนี้นะครับ กำหนดการงานศพครับจะมีพิธีฌาปนกิจวันศุกร์ที่จะถึงนี้เวลาบ่ายโมงตรงแสดงความเสียใจด้วยครับ